ถัดมาอีกหนึ่งคันครับผมครับรถเกี่ยวข้าว Mitsubishi นะครับ Mitsubishi อ่า เอ็ม จี อ่าห้าศูนย์อ่าห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ขนาดห้าสิบแรงม้านะครับห้าสิบแรงม้าเครื่องยนต์สี่สูบ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผม ตัวนี้สภาพสวยเดิมเลยนะครับสภาพเก่านอกเลยเจ้าของเดิมซื้อมาใช้ได้ไม่นานครับ เจ้าของเดิมเอามาตีเทิร์นเอารถ คูโบต้า ดี ซี เก้าห้าไปนะครับ มีตัวนี้อยากได้ตัวใหญ่กว่าเดิม อ่าทางร้านก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเหมือนเดิมนะครับสภาพเก่าญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้อุ้มได้ประมาณแปดร้อยกิโลนะครับตัวนี้ อ่าหน้าเกี่ยวสี่แถว นะครับ อ่าตัวนี้ มีระบบ auto mono นะครับมีระบบ auto mono ถังข้าวมีระบบอ่ายกเทด้วยนะครับตัวนี้ อ่าเป็นระบบพิเศษเลยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับแต่ว่าราคานี้ถือว่า สุดพิเศษเลยปกติขายอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน วันนี้เราไม่ขายครับ แปดหมื่นเก้าพัน วันนี้เราขายเพียง เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เจ็ดหมื่น บาท อ่าแท็กช่วงล่างสวยครับ อ่าสนใจไงโทรมา ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้าครับเป็นรถอุ้มนะตัวนี้ อ่า สภาพสวยมากตัวนี้โอ้โหผมว่าสภาพสวยเดิมเลยนะครับ ไม่แพ้เก่านอกเลยตัวนี้เจ้าของเดิมซื้อมาใช้งานได้หนึ่งปีแล้วก็ อ่าไม่ได้ใช้งานพอดีไป ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศเพิ่งกลับมานะครับแล้วก็เลยอยากได้เป็นตัวใหญ่ ลูกค้าก็เลยเอามาตีเทิร์นเอาเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เก้าห้าไปใช้งานนะครับ ถ้าใครสนใจโทรมาเลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้านะครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เจ็ดหมื่น บาทนี้ไม่ต้องไม่ต้องตีเทิร์นหรอกครับซื้อเลยนะครับ อ่า ดูการทำงานไปเรื่อยครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยหรือว่า มาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาหนึ่งครับที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับ ซึ่งอยู่ห่างตัวอำเภอประมาณหกกิโลเมตรนะครับไปมาสะดวกครับ อ่าปักหมุดมากันเลยก็ได้นะครับพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับหรือว่าบริษัท ที เอส Tractor การเกษตรยนต์สองพันสิบสองจำกัด เบอร์โทรตามที่ขึ้นบนหน้า จอเลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้านะครับผมอ่าแล้วก็ขอย้ำนิดนึงนะครับ ถ้าเบอร์โทรไม่ใช่เบอร์นี้นะครับ อ่า ไป ลงโปรโมทอยู่ใน อ่าช่องทางอื่นนะครับช่องทางออนไลน์อื่นอ่านี่ไงระบบระบบทางอุ้มยกได้นะอ่า นี่ครับโอ้โห อ่าอุ้มแปดร้อยกิโลแปดร้อยกิโลกรัมนะครับตัวนี้ อ่าระบบท่อส่งข้าวใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่า และขอฝากเตือนนะครับฝากแจ้งเตือนสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่าช่องทางติดต่อนะครับ เบอร์โทรตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ เป็น พิทักษ์ พี เอส Tractor นะครับผมแล้วก็พิทักษ์บุรีรัมย์นะครับ อ่า แล้วก็ พี เอส Tractor นะครับ จะมีเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่า มีผู้คนแอบอ้างนะครับ ว่าเป็นร้านพิทักษ์บุรีรัมย์แต่ว่าเบอร์โทรไม่ใช่เบอร์นี้ อ่า ขอย้ำว่า ลองตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ อ่า ก่อนตัดสินใจที่จะโอนเงิน หรือว่าก่อนตัดสินใจที่จะ อ่า ทำธุรกรรมใด ๆ ทางการเงินในการซื้อขายนะครับ